อ่าสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ พบตอนนี้อยู่กับผมนิโก้บริก ก็จะไปทำงานของไอลิตเติ้ลเจคอบนะเฮ้ยมีแท็กซี่ว่ะโอเคมา ลองใช้งานแท็กซี่ดิเห็นมีท่านผู้ชมบอกว่าสามารถกด F ค้างเพื่อเรียกใช้แทนแท็กซี่ได้ไปไหนเฮีย โอ้โธ่โอ้ยสาเจอแท็กซี่ โอเคผมสงสัยคงต้องขับรถไปเองแล้วแหละมา โอเคเราก็ถึงป้ายของไอ้ลิตเติ้ลเจคอบแล้วนะมา จอดรถลงเลย ซีให้ทำอะไรจ๊ะ เคาะบ้าน เคาะอืมไม่มีใครอยู่ ว่างโย่
What that ring my best star?
มากอกกดกิ่งบ้าบ้านกูมีอะไรวะมึงเป็นใครวะ
It's Nico.
กูคือนิโก้
Nico.
เฮ้ยนิโก้
Yeah, me bleach hard last night, you know.
โอ้ เมื่อคืนแม่งโคตรเมาหนักเลยมึงรู้เปล่า
Me soon come, yo. Just hold on.
โอเคเดี๋ยวรอแป๊บเดี๋ยวไป
What?
ฮะ เชี่ยกูฟังไม่รู้เรื่องเหมือนกันนิโก้ถึงกับ what กูว่า what
Uh, oh, oh, Nico.
เออหามาแต่ไกลเกิดอะไรขึ้น
Hey.
I have to see the man, you know.
นิโก้ โอเค
I'm to my man, Roman.
เออโรมาสบายดีไหม
Roman.
Mm.
โรมาเหรอเฮ้ยเขาสบายดีเย้
He's okay. Yeah. He's still waiting for his big break.
ก็กำลังจะหารอพักร้อนครั้งใหญ่อยู่
Big break. I promise I'll come for to a cool on Nico.
โอเค เรามา
A boy for creep before him can walk.
ทำ ธุรกิจอะไรนิดหน่อยไปเดินเล่นกันหน่อยปะ
Anyway, let's go for a little drive.
โอเคไปขับรถเล่นกันไปขึ้นรถมา
Come.
โอเคพาไปขับรถเล่น ไปเดินเล่นเที่ยวไหน
Yo, I have a deal for make, you know.
เอ่อ
I have to go down to Saratoga Avenue in Willis.
มี การทุ
You mind taking this wheel?
ตกลงธุรกิจแถวซารา โตกาที่วิลลิสอะไรของมันนั่นแหละ
Herb don't do too well for my honor, my icon nation.
ไป ไปที่วิลลิสโอเคจะตัดไปเลยที่วิลลิสนะ โอเค เราก็ถึงแถวซาราโตกาอาเวนิว ไหน เขียนรถกระดิบจังมา ให้ทำอะไรฟะ เห็นไปติดต่อธุรกิจอะไรสัก อย่าง
Go round the back in case one of them try get jumpy and run off with the ganja.
ค้ายามั้ง ไป ที่หลังซอยเดี๋ยวจะ มีไอ้ผีบ้า
Keep one of this vehicle, we might need to get out of here quick.
ออกมา อยู่บนรถไว้แล้วห้ามลงเอ้าห้ามลงด้วยโอเค แล้วไงวะ ธุรกิจอะไรมึงวะ อยากรู้จังปะขับรถไปที่หลังซอยใช่ไหมบอกให้ไปหลังซอยอ่ะแล้วไง จอดรถซะ แล้วไงต่อ ลิตเติ้ลเจคอบโทรมา
Sure, didn't have no stuff, you know.
โอเคมีไอ้
They tried to take my car.
บ้าโผล่มาไหม
Still got it though.
โอเคถ้ามันออกมาเรา
Face them if them try come out the back.
จัดการมันเลย
I got the front covered.
เดี๋ยว มองข้างหลังให้เอาเคลียร์ข้างหน้าดิไม่ใช่ข้างหลัง ถล่มแม่ง
Crash Virgin run, yeah!
โอ้มีเฮียโผล่มาแล้วโอ้ช่วยกูด้วยเอ้าเฮียอะไรเนี่ยมา คนขายยาอ๋อโอเคธุรกิจมึงคือขายยาชนแม่ง ไปไหน เอื้อตายซะอ้าวไม่ตาย ถึกทนเหรอจ๊ะโอ เคไปรับเจคอบเดี๋ยวเก็บปืนก่อนกูงก <laughs> โอ้โหเหี้ยได้เกือบร้อยนัดเลยเนี่ยเอาแล้วไอ้นั่นไปไหนแล้วอ้าว ศพโดนศพหายโอเค หายก็หายวะ กลับไปรับไอ้เจคอบ เจคอบนี่มันในเรื่องทไวไลท์ป่ะ <laughs> พูดไปเรื่อยไอ้สัสนะ ดำๆเหมือนกันโอเคไหม ไปรับไอ้เจคอบซะ แล้วเจคอบจะให้ผมไปไหนเนี่ย ว่าอยากรู้ขึ้นมา
Fuck off!
Fuck off เหี้ยอะไรขึ้นมา อุ้ยแว่นหน้าตาคุ้นๆนะ ก็คือเจคอบ
I got them.
เก็บพวกแม่งหมดแล้วพวกแม่งเป็นพวกคนเลวนิโก้กู
You're a real bad man in a Nico. Respect.
นับถือเลย
Forward of Savannah Avenue in Meadows Park.
ไปที่ซาวีน่าอ่ะอ๋อโอเคเมลเมลดาวปากใช่ปะ เมลดาวผักเหรอโอเคไหม เหมือนเดิมยิงยิงตัด ตัดโอ้ย
You're a bad boy, Nico.
easy
I don't know what I will be doing without you, you know.
ว่า อะไรวะเนี่ย
Mama said I got to get the blood clots to set I up.
ไอ้พวก เราบอกว่ากูเป็น พวกอะไรก็
All right.
Drive while I block up some more, you know, brother.
เชี่ยอะไรวะโอเคช่างแม่ง
Rascal, I think you can call up bad man. The fool.
มา ถึงแล้ว
The dead fool. The boys know
มีอีกที่ใช่ไหม มา
here we be. Are you with me, brother?
เราถึงแล้วเตรียม
Yes.
ตัวลุย
I gonna put some road boy in the ground.
เดี๋ยวไปเคาะประตูบ้านให้อ้าวเหี้ยเอาไปไปที่ประตูหน้าต้องไงต่อ อัดข้างหน้าเลยปะ มีกระสุนปืนไปกับเจคอบมีกระสุนปืน ลูกซองโอเค
All right, bro, get behind me.
โอเคอยู่ข้างหลังกูไว้อ้าว อยู่น้อยกูฟังไอ้เจคอบรู้เรื่องมากนะ
All right, you ready? I'm gonna set this place on fire to blood clot.
โอเค พร้อมยัง เดี๋ยวจะเปิดประตูแล้วยิงแม่งเลยโอเคมา เปิดประตูยิงแม่งเลยอ้าวเปิดซะ วู้ โอเค ปุ้งปุ้งเอื้อ ไม่ตายเอื้อ อ้าวปืนตกอุ้ยมี shotgun ด้วย
We can't get a shot on the boy. Check the window.
เรายิงตรงนี้ไม่ได้ ไ ป
You see him up there?
ดูหน้าต่างแล้วยิงมันซะอ้าวโอเค ยิงกระสุนแบบนี้ไม่เปลืองเหรอวะฮะ ไม่เปลืองกระสุนเหรอ ปุ้งปุ้งโอเคจบ แค่นี้ เฮ้ยเจคอบอีสัตว์เกือบยิงแล้วอีบ้าเอ้ยโอเคตามเจคอบเข้าไปในบ้านอ่ะ ไอ้เหี้ยเจคอบ
Pussy clot.
มึงแปลงร่างเป็นหมาป่าดิวะ
I love it.
<laughs> อื้อยิงทะลุได้ เอื้อตายซะอ่ะ เอ่อสามารถฉีดอ๋อโอเค first aid มีฮิวอ่ะภาคนี้มีฮิว มีฮิวตามด่าน
Ricky,
โอเคเจ๋ง
see, and I get them all.
โอเคได้ปืนลูกซองสิบนัด
Yo, make we broke out here.
โอเค
I think some more soon turn up.
เก็บปืนพกซะ ไปส่งกูกลับบ้านอ้าวโอเคตามนั้น ไม่เอาปืนลูกซองใช้ลูกซองตำรวจดีกว่าเจ๋งกว่าเยอะชอบนะ มีทุกภาคจริงๆกระบอกนี้ปั๊ม shotgun ไปส่งไอ้เหี้ยเจคอบ ที่จริงมึงก็เป็นมนุษย์หมาป่าไม่ใช่เหรอมึงแปลงร่างกลับบ้านสิวะ โอ้
Ricky, I tell me back at the cafe and thing.
โอเคไปที่คาเฟ่
Real bad man gonna be happy with this and thing.
อ้าวไม่ได้กลับบ้าน เหรอ
January. Thank you, my brother.
อ๋อฮะ
I know you're right, you know, brother.
โอเค ถึงแล้วมา
But
คาเฟ่ที่มึงว่าที่นี่ใช่ไหม
there, thanks for everything.
มา
Keep this little something and say, yo, we appreciate your assistance, see?
ขอบคุณสำหรับทุกอย่าง เดี๋ยววันหน้าเดี๋ยวโทรเรียกใหม่ เ ดี๋ยวขอใช้บริการเดี๋ยวเจอ
Me talk to you soon.
See you later.
กัน เจอกันครับอ่าเรียบร้อยจบงาน Little Jacob จบแค่นี้เหรอ
The youth them show no respect.
โอเคเดี๋ยวเจอกัน นิก Little Jacob กดไลค์อ๋อ ได้เงินด้วยดีทำงานได้เงินต้องงี้ดิวะ ก็สมกับเป็นมาเฟียหน่อย อ่ะ แล้วไอ้นั่นมันจะมาล้างแค้นกูปะเนี่ยไอ้พาทวิตอะไรของแม่งอะ <laughs> หายไปเลยทำงานกับเจคอบกัน มา เจคอบโอ้บ้านมันอยู่ใกล้ๆคาเฟ่เลยนี่หว่าชาโด คืออะไรวะ เฮ้ยอย่าขยับมึงอย่าขยับ
Hey! Hey, boy, don't move, don't move.
อ่าอย่าขยับ
Don't move, boy. How are you? Eh?
เฮ้ย มึงเป็นใคร วะ
Come from? How are you?
มึงมาจากไหนมึงเป็น
Hey, man, I'm here to see Jacob.
ใครเอ้ยกูไปหาเจคอบกูคือนิโก้นิโก้เหรอ
Nico. Nico? Bad man, what going down there, sir?
ไม่เคยได้ยินเลยไอ้
Some boy don't say beat off the door.
เลวนี่เอ้ยมีไอ้ป้าที่นึงมา
Some boy don't say call himself Nico, say want to see a road boy.
ทุบประตู บ้านมันบอกว่ามันชื่อนิโก้อะไรแม่งเนี่ย
I'm a boy that bad man, man.
เอ้ยปล่อยกูปล่อยมันมัน เป็นเด็กกูเองนั่นเป็นเด็กมึงเหรอโอเคได้โอเคกู
Your boy that? Yeah. Sure. Come my youth. Come go upstairs, go talk to Little Jacob and thing.
ขอโทษ โอเคขึ้นไปข้างบนไปหาเจคอบเขาตอนนี้เขาไม่ว่างอะนะไอ้เหี้ย
You have people that knock on people door and thing.
ต้อนรับกันงี้เลย
You have to be careful and thing.
No, it's okay.
Yeah, man. See anything?
โอเคไม่เป็นไรกู
Don't worry about
You have to watch what you do, you know.
เฮ้ยไม่ต้องห่วง ไอ้สัตว์เอ้
See your boy over there, so Nico.
ย
Go deal with him.
โอเคนี่นิโก้มาถึงแล้วไงนิโก้
Oh, um, you all right?
it. Hey, no problem.
สบายดีไหม มีปัญหา
Just do the introduction and send me up.
ก็แนะนำตัวได้ดีนี่เพื่อนมึงเนี่ย
Yeah, me hear that, you know.
เออนั่นแหละเอานี่
Anyway, some boy around with bad man, you know.
เออมี เด็ก
And want to ask you a few.
คนเลวอยู่ แถวอ่ะบอกมาหน่อยสิ
Go on now. Hey, my youth. Some boy them dip on the corner and thing, and
เออ ไอ้เหี้ยไม่รู้เรื่องจริงเนี่ย
boy them I sell some things and thing, and
ไอ้เหี้ย มันพูดอะไรเนี่ยภาษา อังกฤษกูว่าหนักแล้ว
I go on and say, oh,
เจอ ภาษาแม่งนี่
them no want give me my money and thing, and
มันเอาเงินกูไป อ่ะกูจะรู้แค่
every corner my corner and I want my money and thing, you know.
นี้อ่ะ เออ กูต้องการเงิน
I no say that go go, you know, I want to deal with the case proper.
กูคืนอ่ะ โอ้ยเหี้ยช่างแม่งพูดเหี้ยอะไรภาษาอังกฤษก็ว่าแย่แล้วเจอภาษาเหี้ยนี่เข้าไปนี่ตายห่าไปที่เซาเอ่อโบฮันโอเคเซาโบตัน โบตันซะงั้น ไป เซาโบฮันนี่มันอยู่ไหนวะโอ้โหอยู่เหี้ยแม่งโคตรไกลนั่งแท็กซี่ไปได้ไหมเนี่ยหาแท็กซี่ได้ไหม เหี้ยสงสัยกูต้องขับรถไปเองมั้งเนี่ย โอเคถึงละ ที่นี่ใช่ไหมให้ทำอะไรวะ อ่าจอดนะ ลงซะ แล้วไงอ่ะ
That's some good shit. You done cleaned me up.
แม่งโคตรเจ๋งเลยเขาเนี่ยมึงสะอาดแน่สะอาดเลยวะ
Yo, I'm all out of product.
เฮ้ย ไงของของ กูของโคตรดีเลยพร้อมแล้ว
Dropping in to pick some up. Be ready.
อ่าโอเคมาพร้อมอะไรพร้อม เออตามคนขายแฟบไปโอ้มีคนขายแฟบโอเค อยู่ข้างหลังอย่าให้เขาเห็นโอเค ให้ตามใช่ไหมที่จะตามอย่างเดียวเบื่อตาย หวังว่าคงได้ลงไม้ลงมือ นะ ตามไปเรื่อยๆแล้วกันไหนก็มาเถียง อุ้ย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 เกือบละ นี่มันแนว Assassin's Creed เลยวะ <laughs> ใครเคยเล่นบ้างที่ต้องอยู่ในเขตของมันแล้วฟังคนคุยกัน <laughs> อารมณ์เดียวกันปะ เดี๋ยวขวาใช่ไหม โอเค ถ้านี้เดินให้เองวะ ไม่มีกดย่องมีแต่กดวิ่ง ลงซะ โยเล่นไฟอยู่แล้วนึกไม่ลุก เตรียมปืนพกดีไหมเนี่ย เตรียมเลยได้บวกแน่อาจจะเก็บไว้ก่อนนี่ อยู่ดีๆคนบ้าอะไรถือปืนกลางถนนใครโทรมาไอ้โรมัน
Nico, it's your cousin.
นิโก้น้องรัก
You want to shoot some pool?
ไปแทงพู หน่อยไหมคุยอะไร
Shit, Roman, I can't talk now.
กูคุยอะไรไม่ได้ตอนนี้
Damn.
ไอ้เหี้ยเรียบร้อย ไม่ว่างคุยตอนนี้อ้าวตำรวจว่าไง ไงคุณตำรวจ ซื้อแฟบหน่อยไหมหนึ่งคนขายแฟบไปนู่นแล้วตามคนขายแฟบไป วิ่งแล้วมันคาดสายตาแล้วลงไปข้างล่าง
Stay off of me!
ไปไกลจากกูเอ้าอยู่ดีบอกให้ไปไกลมันอยู่ไหนวะ เหี้ย อ่ะ เปิดประตูซะ motherfucker ด้วยอีเหี้ย วิ่งเถื่อนอย่างว่าคนเมืองเนี้ย เอาวะ เอาเรื่องเอาเรื่องมาเอาเฮ้ยอีเหี้ยมันวิ่ง ชิบหายแล้วตามทันไหมเนี่ย โอเค โดดเร็วๆ เข้าไป เอ่อคนขายแฟบเข้าไปในอพาร์ตเมนต์ตามไปอย่าทำร้ายเขาโอเคตามนั้นโอเคนั่นแหละ โอเคที่นี่ใช่ไหม
You didn't have to do that, shithead!
เอ้า ทำร้ายผู้หญิง
All type of shit about to happen to you.
ใครทำร้ายผู้หญิงวะ อ้าว นี่มัน copy paste .exe หน้าเหมือนกันเลยแยกคนละชุด ชิบหายนะ นี่ก็ยืนเยี่ยวโอ้โหดูหำได้ไหมดูหำ ดูหำเดินมาใช่ เยี่ยวแล้วก็เยี่ยวต่ออะไรวะ ขึ้นไปข้างบนอันนี้ก็นั่งเมา ไม่ให้เว้ยไม่มีตังค์ช่วงนี้จน เพิ่งมาถึง Liberty City ใหม่ๆ ถึงยังเนี่ยอีกชั้นหนึ่งวะ โอ้นี่ก็ copy dot exe ในคนเดียวกับคนข้างล่างเลยอีกคนทางซ้ายอ่ะ คนขวาไม่ใช่ ไปถึงแล้วนี่ว่ะโอเค Welcome to hell ขอต้อนรับสู่นรกอ้าวมีปืนให้ด้วยคราบเลือดอย่างนี้ เต็มตัวเลยพร้อมปืนด้วย โอเค ทำลายล็อกแล้วเปิดประตู ล็อกไหนวะล็อกเนี่ยเหรอ เออ shit
You don't got to kill.
shotguns
Better play nice.
โอเคไป ยังไม่ตายกับมึง
Finish you off.
เอื้อ เอื้อ ทำไร ขอนัดนึงเอื้อเจ็บไหมลูก reload <laughs> เจ็บปะตูมโอเคกากโอเค โอ้ easy โอ้ ได้เงินสองร้อยห้าสิบ เสียกระสุนไปห้าหกนัดพอได้ ลูกซองตำรวจเหลือสามนัดเดี๋ยวต้องไปซื้อเพิ่มแล้วเลยลูกซองไอ้ชอบว่ะถูกใจถูกใจ นะโทรหา Little Jacob ว่าไงเจคอบ
Tell Badman that I got rid of the competition.
ไอ้คน เลวพวกนั้นตายห่าหมดแล้ว
Righteous.
เจ๋ง มาก
Corner belong to I again.
โอเคเดี๋ยวโทรไปหา ทีหลัง
Ain't nobody gonna fuck with Ice Corner no more, no day.
หวังว่าคง ไม่มีใคร รอดจากงานนี้อีกแล้วไม่มีใคร รอดจากกูรักมึงนิโก้เอ้า
One love, Nico.
เอ่อ you can phone อ๋อโอเค สามารถโทรหาดิมิทรีคุยเรื่องพาทวิตอ้าวเรื่องพาทวิตยังไม่จบว่ะ หรือจะฮอให้ไอ้ ดิมิทรีโทรมาหรือจะโทรหาก็ได้อ่ะ โอเค ผมก็อยากรู้เรื่องไอ้พาทวิตเหมือนกันเนี่ย มันจะเป็นยังไงเนี่ย เฮ้ย ไอ้ลิตเติ้ลไอ้ใช่ไอ้ฟาวสตีน มึงตายไปแล้วไม่ใช่เหรอโทรหาฟาวสตีนโทรหาคนตาย รับปะวะ
Hello, this is Mikhail Faustin.
ฮัลโหล นี่มีคาเอลฟาส้นตีน
Please call when I can make myself available to all business or personal arrangements.
โทรมาทีหลังตอนนี้ไม่ว่าง กำลังทำธุรกิจอยู่ หรือไม่
As an alternative, leave me a message.
โอเคไหมก็ทิ้ง message ไว้อ๋อโอเคมันเหลือเป็นข้อความ message ตัวจริงตายไปแล้วมา โทรหาดิมิตี้กัน มาดิมิตี้ใช่ไหม ดิมิตรีว่าไง ดิมิตรี
Dimitri, you got my money?
ดิมิตรี ได้เงินกูยัง
I have it. Meet me at the warehouse in Magomed in downtown Broker.
ได้แล้วเจอที่ โกดังแถวเอ่อโม โมฮันเนต
Come along.
แถว downtown อ้าวแค่นี้เหรอ แล้วก็ต้องมาคนเดียวด้วยอ้าวโอเคตามนั้น รัสเซีย Revolution อ้าวชิบหายปฏิวัติแห่งรัสเซียว่ะมา โอเคอ้าวเจคอบโทรมาเจคอบ ว่าไง
All right, my brother. Me and them Russian them seriously vexed with you.
ว่าไงเพื่อน มีพวกรัสเซียมันทำตัวเชี่ยอะ
I only pissed off one. He's dead.
เฮ้ยก็มีเรื่องหนึ่งมัน ตายไปแล้วเดี๋ยวไปเจอ
I'm going to meet Dimitri to collect on the hit.
ดิมิตตี้เพื่อไปเอาค่าหัว
Yo, Nico, you better watch your back, you know.
โอเค
I know you're wicked, but them boy them are some dog ass.
ไอ้พวกนั้นมันใจหมารู้ไหม
I'm not afraid of him.
กูไม่กลัวมันหรอก
Yeah,
อย่า
eyes can't see,
อย่าไปเชื่อใจพวก
no heart can't leap at, you know.
แม่ง
Me I come with you.
มึงรู้ไหมเราก็ไปเจอที่ไหนเนี่ย
Where's the
A warehouse on Mohanet.
เอ่อ warehouse ที่โมฮันเนต
I know the one. Me see around the back.
ได้เดี๋ยวไปด้วยอ้าวก็ไปคนเดียวไอ้นี่ ไปเอาไงดีวะเนี่ย เอ่อ ใช้วิชาเรียกแท็กซี่ดีกว่า เอ่อโรมัน car service ลองใช้ดูลองใช้ดูไม่เคยใช้หรอก
Hey, Roman, you couldn't send a cab for a cousin in need, could you?
โรมัน ส่งรถมา ให้พี่กับผมหน่อยได้ไหม
Wait right there, M B. I'm dispatching one now.
ได้ เลย รถ โอเค บริการเรียกแท็กซี่ของมิสเตอร์โรมา มีสองคันแล้วโธ่ ไม่เป็นไรไหนๆของโรมันก็ส่งมาแล้วผมใช้ของโรมันแล้วกัน บริการว่ะครอบครัวเงินจะได้หมุนเวียนในครอบครัวมานี่ฉลาด หรือเปล่า ส่งมารถมา ไปที่อะไรนะโมฮันเนตใช่ไหม โอเคมาเลย จอดซะรถมาแล้ว เดี๋ยวขึ้นไปเลยโอเคกดเพื่อเป็นผู้โดยสาร นั่งรถไป แล้วไงต่อ
Hello, okay.
Okay.
โอเค
Roman tell me I have to pick you up because you his cousin or something.
เอ่ อ โอเค เลือก
We're going to Mohanet Avenue.
We better get this over with.
โอเค ไปที่โมฮันเนต ถูกต้องนะ
So, you, uh,
เอ่อทำงาน ให้โรมามานานยัง
you been working for Roman long?
Ever since I got to this city, my friend.
ก็ไม่นานเอง
Roman's been screwing me ever since I got here.
โลมามันดูงี่เง่าดีอ่ะเฮ้เจ๋งดี
<laughs> Yes.
Hey, man, don't talk shit about Roman.
เฮ้ย อย่าพูดกวนตีนอย่างนี้ เดี๋ยวโรมันจะไม่จ่ายมึง
If you don't pay fairly, go work for someone else.
เฮ้ย
Yeah, whatever. I don't do this crap for the money anyway.
เออ ได้ ก็จะทำงานเพื่อ เงินไปงั้น แหละ
I just here for the pussy, man.
ก็ แค่ทำงานแค่เป็นไอ้ตุ๊ดไปงั้น
Yeah?
แหละ
Girls dig this car, do they?
เย้โอเค skip ได้ปะวะ
Good riddance, dog lover.
เอา ไอ้เหี้ยเดี๋ยว มึงขับไปเองก็ได้วะไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยลงไปเออ เฮ้ยอยู่ดีๆก็ไล่กูลงนะ กลับไอ้เหี้ยสุดท้ายกูก็ขับเองโธ่ไอ้สัตว์ตัดไปเลย โอเคเราก็ถึงนี่โมฮันเน็ตแล้วเนี่ย มีเขียนโมฮันเน็ตอเวนิวน่าจะใกล้ถึงแล้วล่ะโอเค ไปต่อกันเลยมา อย่างนี้ป่ะโกดัง มันใกล้ๆนี่เลยนี่ว่ะไอ้ที่เราขนรถเถื่อนเลย น่าใช่นะ ไปคงใช่แหละโอเคเลี้ยวขวา โอเคถึงโกดังซะเลี้ยวขวาซะเอ้ยอื้อหือรถภาคนี้เลี้ยวยากจริง ผสมจริงไปไหนเนี่ย ว่าลิตเติ้ลเจคอบน่าจะรอเราอยู่มาไอ้เจคอบอยู่นี่เอง โอเคเตรียมปืนไว้ มีบวกแน่ๆ โอเค
Sharp eyes, huh?
โอเคดูไว้นะ
Done. I have it since.
ได้เลยเดี๋ยวคุ้มกันให้ แล้วไง เดินมาไม่มีใครอยู่โอ้ยมันเงียบจังเฮ้ยนิโก้
Hey, Nico. Glad you could make it.
โอเคเราทำได้
You got the money?
แล้วเงินได้ปะ
Sure. But I just wanted to say how grateful me and my bosses are for what you did.
แน่นอน โอเค อยากจะมีอะไรบอก เกี่ยวกับบอสกับสิ่งที่มึงทำอ่ะแล้วไงดี
Yes.
เย้
And I just wanted to check something with
โอเคอยากจะเช็คอะไรสักหน่อยอ่ะเช็คอะไรวะมึงรู้เหรอว่ากูพาพวกมา มันบอกให้เรามาคนเดียวโอเค
Okay.
อะไร
you. You are
เช็คอะไรจ๊ะ คุณมึงคือนิโก้เบลิกใช่ไหม
Niko Bellic.
What is this?
นั่นแหละ
And you used to work the coast in the Mediterranean, smuggling people into Italy.
ก็เคยทำงานอยู่ที่เมดิเตอร์เรเนียนเป็นคนลักลอบคนเถื่อนที่อิตาลี
I don't know what you're talking about.
But you messed up.
อ่ะ หุบปากเอาเป็นคน คนของเถื่อน
Left a lot of bad debt.
ด้วย อ่ะฮะ
You left a good friend of mine out of pocket.
ลักลอบ มีเพื่อนที่ดีเจอกัน
Big time.
มีเพื่อนกูเหรอไหนวะ
Hello, Nick.
ฮัลโหลนี่ก็เอาเพื่อนกู
Hello,
ใครวะ
Mister Bulgarin.
ใครวะมิสเตอร์บองกอลิเพื่อนมันมั้งที่ว่า
Where is our money?
แล้วเงินเราอยู่ไหน
I don't know. I didn't rob you.
ไม่รู้สิ ก็ไม่ได้ปล้นไปนี่จริงป่ะ
We were busted a mile off the coast.
ทำไมกูเคยจับโดนจับแถวชายหาดแล้ว
I had to swim for my life.
ก็ว่ายน้ำเอาตัวรอด
Don't know what happened, but I nearly drowned.
อ๋อเล่าเรื่องเก่าอดีตนี่ว่ะ
Bleeding.
หัวใจกูกำลังเฉียดกู
I did my best! I didn't fuck up!
ทำทุกอย่างแล้วเฮ้ยลบมันทิ้งซะเอาอืมลบกูเหรอ ลบกูอ้าวเรียบร้อยมา อ้าวเพื่อนเก่าอ่ะไอ้เพื่อนเก่าที่เคยเล่าตอนที่เราฆ่าไอ้นั่นปะไอ้ เอ็น ที อาร์ ชื่ออะไรนะไอ้แหวนเออ น่าจะไอ้นี่แหละ โอเคยิงให้หมด อือ ปืนพก sniper เอ้ยโคตรแม่น โอเคแตก จบยัง เฮ้ย ดาวายดาวายได้มี ไปกูจะพูดตามมันทำไมวะอันนี้ หลบ หลบข้างกำแพง
Shit, Dimitri and Bulgarin are leaving.
ดิมิตี้มันหนีไปแล้ว
All these men while I go after them.
โอเคเดี๋ยวเราตามไป ไอ้เหี้ยจะตามไปยังไงวะ ไอ้เหี้ยมันเยอะขนาดนี้ โอเค
All right.
ได้ชิบหายละเดี๋ยวยังมีเจคอบคอยช่วยอยู่ อืมตายซะ
Nico, get them boy above us.
โอเคมันอยู่ข้างบนเดี๋ยวเคลียร์ให้เอาโอเค จะเคลียร์เคลียร์เร็วๆ อยากได้ปืนกลจัง มี เอ็ม พี ห้า ควยเกียนมั้ยเนี่ยภาคเนี้ยอยากได้ เอ็ม พี ห้า ควยเกียน เออตายซะ เฮ้ย โอเคตายตัว อยากได้อาคิมโบเฮ้ยคิดถึง โหแขนยิงมาเหรอฮะ โอ้ยมันยิงกันกระหน่ำมากเลยภาคเนี้ยอืมแตก อืมยิงโอเค เกือบยัง อยู่ข้างบนยิงข้างบน เออลงมาไอ้สัตว์ เอาปืนกลมาด้วย เข้าทางนี้โอเคเคลียร์อ้าวเฮ้ย หนีไปแล้วว่ะอ้าวชิบหายมันชื่ออะไรนะลืม
Babylon.
โอ้ยสัตว์เอ้ยมันหนีไปแล้วเราหนีจากที่นี่เถอะโอเคไปที่โฮมบริว คาเฟ่อ้าวอืม กูอะไรจะตายมีตำรวจข้างใน อยู่ข้างบนเหรอ
On top of us. Get them.
โอ้ย โอ้ยมีข้างบนอีก โอเคลงมา เอาปืนกลมาด้วยเก็บปั๊มปืนกล เได้สี่ร้อยนัดเลยจาก quest เดียว แตก เชี่ย ต้องการกำลังเสริมต้องการกำลังเสริมโอเค
Back at the cafe, see?
กลับไปที่คาเฟ่เร็วๆโอเคไหม
I need backup
Side.
โอเคเร็วๆได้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 โอเค loot the cop lose your level wanted wanted level ป่ะ ลุยโอเคหนีตำรวจกัน
Everything crashed back there. Babylon all over the place.
เอ อ
Lose them.
I'm trying to
เออ พยายามหนี อยู่
Yo, who fucked up the game back there?
ไอ้พวกแม่งตาม มาอยู่
I don't fucking know, and I can't think about it now.
เออกูไม่รู้กูทำทุกอย่างแล้วไอ้สัตว์
I need to shake these fucking pigs.
Babylon just a whole man down.
หัวร้อนใส่กูไหมเนี่ย ไป
You're righteous judge in Nico.
ไป ไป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 คาเฟ่ของไอ้ ไอ้เจคอบใช่ไหมคาเฟ่เห็นว่าคาเฟ่ ไม่ใช่ในคาเฟ่นะไอ้เหี้ยคาเฟ่ที่เราเคยไปส่งมาก่อนอะ โอเคแล้วก็เลี้ยวขวามั้ง มั้งนะผมจำไม่ผิด โอเคน่าจะพ้นจากตำรวจละ พ้นบอกว่าไม่พ้นมีตำรวจดักหน้าวะ เชียร์ละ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 
Yo, you lose Babylon, man.
โอเคเรารอดจากตำรวจแล้ว
Forward back at the cafe now.
ขับไปที่คาเฟ่ เลย
Charlie, if you block up some more.
เอ้ ย ไปที่คาเฟ่ของเจคอบ มา
I told you Dimitri was a snake in the grass.
บอกแล้วไอ้ ดิมิตี้มันหัวหมอ
I didn't know that Mister Bulgarin was here in Liberty City.
มีบากุเล็กก็อยู่กับแม่ง ว่า แล้ว
If I could have killed them all then and there.
มันเป็นคนฆ่ากอง
Just chill, Nico, man.
คนของกู
One at a time.
ใจเย็นนิโก้ยัง ไม่ถึงเวลา
One, one coca fill basket, see?
ไปดื่มโกโก้หน่อย ไหมเอาวะ
Find out where Dimitri is then. I'm gonna speak to Badman.
จบ
You keep on the low,
โอเคเดี๋ยวจะบอกคนเลวให้
call Roman and get out of this place.
เดี๋ยวบอกโรมันเราก็จะหนีจากที่นี่กัน
Hey, thanks for your help, Jacob.
เฮ้ย ขอบคุณที่ช่วยเจคอบรักมึงอ่าโอเค
One love, my brother.
อันนี้เป็นเกย์ไหมเนี่ยบอกรักกูทุกวันเลย
Yeah, with some real
อ้ายปิด
steppers.
โทรหาโรมานเพื่อบอกสถานการณ์ตอนนี้อ้าวโอเคได้ โทรหาไอ้โรมาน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  โรมานว่าไง นิโก้มาเจอกูที่เอ่อซอยที่ อี ไอ ซี เร็วๆ ฮะโรมานมาทำเหี้ย
Roman, what are you doing?
อะไรเป็นเหี้ยอะไรไม่ต้อง
Why are you whispering?
กระซิบด้วยวะ
Well, I'll be there soon.
เออเดี๋ยวไปเจอกันโอเค ไปหาโรมาน โรมานโรมานว่าไง โรมานตายแน่ กระซิบอีกแล้วอ่ะแปลว่าต้องมีเรื่องใช่ไหม โรมานนี่เหมือนอะ แบบ รู้เลยว่าอิทธิพลในเมืองนี้มันเชี่ยแค่ไหนไม่ช่างแม่งเดี๋ยวค่อยคุยกันไปหาโรมานก่อน ไอสัตว์ติดดาวอีกนะ ไปช่างแม่งไปหาโรมาน โรมานว่าไงวะอ่ะ จอดรถลงซะ ไหนวะโรมานรถก็จอดอยู่นี่
Roman.
รถอยู่แต่โรมานไม่อยู่โรมาน
Roman, where are you?
โรมานอยู่ไหนวะอยู่ในนี้กูติดเอากูออกไปทีเอา
Shit, man.
เชี่ยมันทำเชี่ยอะไรข้างในฮะ โอ้
What are you doing in there?
มันทำเชี่ยอะไรข้างใน อ่ะ
I got scared.
กูแค่ กลัวน่ะ
People started calling the house and
มีคนตา มหากูอยู่ที่บ้าน
you weren't answering your phone. What happened?
แต่กูไม่ ได้รับโทรศัพท์
We've got a big problem.
โอ้เรามีปัญหาใหญ่แล้ว
Dimitri was not a man of his word.
ดิมิตี้มันกำลังจะฆ่าพวกเรา
More or less.
งั้นแปลว่าพวกเรากำลังจะตายก็ไม่ครับ
It's fine before you.
Yes, yes.
เอ้ยทุกอย่างเกิดขึ้นเพราะมึง
Fine, and now this? Thank you.
ขอบคุณขอบคุณหลายๆ
Thanks a lot.
Evgeny!
เอ้ยกูขอโทษเอ้ย
Maybe
เอ้ยยังไงก็เถอะ
done is done.
ทุกอย่างมันก็จบแล้ว
But there's a bigger problem.
เออแต่นี้เป็นปัญหาที่ใหญ่
What?
ใหญ่แค่ไหน วะ
That guy I owed money to, Bulgarin.
เอ อไอ้บ้านั้นติดเงินกูไอ้บุกาลิ
Yes,
นน่ะ
guy in Europe.
ไอ้ที่มันอยู่ ยุโรปป่ะ
By the Adriatic. Yeah, he's here now.
มันอยู่ที่เอ้ยแต่กูเห็นมันอยู่ที่นี่
Great.
เอ้ยเจ๋ง
I'm sorry.
กูขอโทษอ้าวชิบหายแล้ว
I've ruined your life.
ชีวิตเรากำลังจะพัง
No, don't be like that.
เฮ้ยอย่าทำแบบนั้น
We can find a way out of this.
เราต้องหาทางออกได้
Idiot Russians.
ตอนแรกมันยังโฮปเลสอยู่เลยไม่ใช่เหรอ
Every one of them.
เฮ้ย
No, that's exactly what you won't do.
เฮ้ย
We don't have time for revenge.
นี่ยังไม่ใช่เวลาที่จะล้างแค้น
We can't afford it.
What can we afford?
เอ้ย แล้วเราจะทำอะไรได้วะ
We can lay low.
ตอนนี้เรากำลังจะตกต่ำก็จะเริ่มชีวิตกันใหม่
Start over.
โอเค
Come on.
ไปที่อพาร์ตเมนต์ก่อนแล้วค่อยคุยกัน
Let's go back to
โอเคได้ได้ได้อ้าวโอเค
We can pick up our stuff and then get out of here. I'll call Mallory.
โอเคเราไปเอาของแล้วเรา
She might have somewhere we can hide out.
ก็จะออกจากที่นี่ บอกมาโลลี่ให้เรารีบหนีไปกบดานโอเค ไปที่อพาร์ตเมนต์ของโรมันอ่ะฮะ ตามนั้น อ่ามีโทรศัพท์ ฮัลโหล
Hey, beautiful.
เฮ้ยคนสวยเอ่
Um,
อ
listen, me and Nico are in a bit of trouble.
นิโก้มีปัญหา กับมีปัญหานิดหน่อยอ่ะเรากำลังจะอยากได้ที่พักใหม่
Um, need to get out of proper a few days. Any of your cousins have a place we could use out in Bohan?
เย่ ใช่ใช่ ใช่ใช่อยาก มีที่ที่อยู่แถวโบฮังโบฮัง เมื่อกี้นี้นี่หว่า
You're an angel.
ยังไง คุณนางฟ้าสวย
Beautiful and kind. I love you. We'll see you there.
รักคุณมากเจอกันที่นั่นฮะ ก็
Maybe things are not so bad.
ก็ไม่คิดว่าจะแย่ขนาดนี้
This I did not expect.
เฮ้ย อย่า
I was thinking about getting out of the cab business.
เชื่อเล ย โอเค
Last night I had a dream.
เราอยากมีฝันมีธุรกิจ
Really? Yes.
ใหญ่โต
You and I had a place of our own.
ถ้าไปอยู่ที่นู่นก็
Place where people come to eat and relax.
หา ที่ที่กินชิลๆแล้วก็สบายๆ
Classy place.
เป็นที่ที่คลาสสิก
None of this fast food diner bullshit.
มาก มีฟาสต์ฟู้ด
You know, the real restaurant.
แล้วก็มีร้านเหล้าแล้ว
Tavern.
ก็มีร้านอาหารเจ๋งมากรู้
It's a place of distinction, you know?
ไหม
I can't see myself settling down.
ก็นึก ภาพไม่ออกเหมือน กันโอเค
Not now, but
ก็แค่เป็นแค่
in the dream you've met the right woman.
ฝัน โอเคถ้า เลือกผู้หญิงถูกคนเธอสวย
She's beautiful, pure like my Mallory.
อยากได้ผู้หญิงที่
In the dream...
ใจดีแบบมาโลดี้จันเฮ้ยเกิดอะไรเหี้ยอะไรขึ้นอ้าว
What is going on?
อ้าวบ้านโดนเผาเชี่ยเอ้ยมันเผาบ้านกู
Fuck, it's fucking burning! The whole place! I've got to go in!
เอ้ยกูจะไปเอาของมี
I've got to get something!
Leave it, cousin.
ยังไงเอ้ย ปล่อยทิ้งไปปล่อยมันไปเถอะ
This place is gone.
ที่นี่พังแล้ว
They burnt it! They fucking burnt it, Nico!
มันเผาบ้านเรามันเผาบ้านเรานิโก้อ้าวมีเรื่องกับมาเฟียรัสเซียไปที่ depot ก็คือร้านของไอโรมันปะ นะ
Do you know how long it took me to get a place of my own?
มึงรู้ ไหมว่ากูจะได้ที่
You got off the boat and I was here for you!
นั่นกูทำที่ไหนมันพังทุก ครั้งตั้งแต่มึงลงเรือเออกูรู้
I know you were. I got here and Jesus!
เออเชี่ยไอ้เหี้ยมันโดนเผาอยู่
It's on fire! Fuck!
fuck เอา
I've got nothing left!
กูไม่เหลืออะไรแล้วบ้านกูธุรกิจกูไม่เหลือ มันเอาไปหมดกูขอโทษ
I'm sorry, Roman. I'm really sorry, but we have to go.
โรมันกู ขอโทษ แต่เราต้องไป แล้ว
We'll meet Mallory and Bohan.
ไปเจอมาโลเลียนที่โบ ฮัง
You still have her.
โอเคเรายังเหลือเธออยู่
And you! For all the good you've done me!
กับมึงเฮ้ยไอ้เหี้ยสงสารโรมันว่ะทุกอย่างพังทลายเพราะไอ้นิโก้ลงเรือไอ้เหี้ยน่าสงสารเหี้ยเลย
Do you know how long it took me to get set up there?
นะ มึง รู้ไหม
You don't, because it was easy for you.
โอเค โอเคเอาเป็น
You
ว่าเราไปที่โบฮังเลยแล้วกัน
day one.
ปะ
It took me months to get...
โอเค
Hey, beautiful.
เอ้ยว่าไงคนสวย
What's up?
วัตตี
No, what do you mean?
ไม่ไม่ไม่หมายความว่าไง
I haven't been crying, it's just my allergies.
ผ่านได้กูโกง
Nico's wearing his little cologne.
<laughs> กูไม่ได้ร้องไห้ก็แค่แพ้อากาศอะไอ้เชี่ยน่าสงสารโรมันว่ะ
Yeah, trying to impress Michelle or something.
เฮ้ยคนสวยเดี๋ยวมิเชล
You're coming to your cousins, are you there?
โอเคก็ก็กำลังจะกลับรถกับเอน้องชายอยู่นั่นไหม
Great. See you in a bit, beautiful.
โอเคเจอกันคน สวย
My dream? It isn't just that.
โกงค่าทางด่วนด้วยการใช้รถตำรวจ
A dream. I can't have the tavern now. I have nothing to buy it with.
โอเค
I, I have nothing.
ไปหาร้านเหล้าดื่ม
I told you.
You still have Mallory.
บอกแล้วแกยังเหลือมาโลลี่
I wanted to really have her.
อยู่ โอ้
I wanted to marry her.
ยดีใจ มาก
You can still do that.
อยากแต่งงานกับ เธอจัง
I had bought her a ring.
เฮ้ยมึงต้องทำงั้นตอนนี้กูซื้อแหวนมาแล้ว
That is what I wanted to show you. It was a beautiful ring.
ถึงละ แหวนสวยโอเคเรา
Here we are,
ถึงละ
beginning of our new lives.
เริ่มช่วงชีวิตใหม่ที่นี่กันอีกครั้งว่าบ้านก็โดนเผาโรมันว้ายว่าไงปิดประตูซะโอ้โหนี่บ้านมึงเหรอเนี่ยเคยซื้อบ้านไว้ที่นี่เหรอวะไอโรมันอืมเจ๋ง
Again. Not so bad.
ก็ไม่เลวนี่
I mean, I don't think we'll be impressing women with a wonderful hot tub, but uh, this looks okay.
เออ หมายถึง ผู้ หญิงที่ เจ๋งแบบ นี้จะหาที่ไหนได้บนโลกอีกฮะ
Yes.
เฮ้ย
Great.
โคตรเจ๋ง
Come on, what's, what's wrong?
เฮ้ยเอาเถอะนะมีปัญหาอะไร
What's wrong?
ปัญหาเหรอ
What's wrong?
มีปัญหาเห รอเปล่า
Where should I start? All right, I'll start with you.
ก็เรา กำลังจะเริ่ม เริ่มใหม่ที่นี่มึงอะไรเป็นอะไร
What's wrong with you? Fifteen minutes ago, you were purring and very gorgeous, didn't know what was going to happen.
สิบห้านาทีก่อนมึง กำลังร้องไห้ วู้ไอสัตว์ เฮ้ยอยู่เลยฮะ
Now, you know everything is shit, and you're going to be killed,
ตอนนี้ ดูดิดูทุกอย่าง กูกำลัง จะถูกฆ่า
and you're all cheerful.
มึงทำตัว โคตรชิล
I don't get it.
I guess I'm an optimist.
กูไม่เข้าใจ
An idiot,
ไอ้โง่เอ้ย
not an optimist.
เดือดเดือด
I was bought a broker anyway!
เอ้ย
I'm glad you turned up.
กูกำลังเกือบถูกฆ่ากับไอ้พวกรัสเซีย
You made some Russian killers burn down my home and business.
เผาบ้านกูและธุรกิจกู
Oh, yeah. Thanks, Nico.
ไอ้ขอบคุณนิโก้ขอบคุณมึงมากแม่งโคตรเจ๋งเลยเออ
Thanks a bunch. Is that better? Ma!
โอ้ผู้หญิงมาแล้วโอ้พระเจ้าคุณไม่เป็นไร
Thank God you're okay. Both of you.
คุณทั้ง คู่
We're fucked.
พวกเรากำลังแย่
Broke and on the run.
พวกเรากำลังพัง
No, I'm from up here, Nico.
เรากำลังจะหนีอ่าโอเคเอ้ยไม่เป็นไรนิโก้
I know a bunch of people who might be able to help out.
เรามีบ้านที่นี่อยู่เราจะ ช่วยนายได้
Why don't you come and meet me at the community center later on?
เดี๋ยวไปเจอกันที่เอ่อ community center โอเคเดี๋ยวก็ไปทำงานเจอกันเอาไปเจอกันอ้าวชิบหายละ
I gotta go to work. Bye, Papi. And have a shower.
ไปอาบน้ำ ซะตัวโคตรเหม็นเลย
Smell a little, um, mature.
ไปอาบน้ำด้วย แล้วไงไปเจอกันที่ community center อะไรของมัน
So,
โอเค so แล้วไง
I guess we start again.
เราจะเริ่มกันใหม่อีกครั้ง
Sure.
เออ
I'm going out.
เดี๋ยวไปข้างนอกก่อนไปไหนดีไปข้างนอก เปิดประตูซะ แล้วก็ปิด ไปไอ้โรมัน ตอนนี้เราได้ safe house ที่โบฮัง เราก็มาอยู่โบฮังเรียบร้อยก็คือกลับไปที่ Liberty City ไปทำงานของไอ้อะไรบุ๊กซี่ไม่ได้แล้วดิทำงานคนรถเถื่อน ว่างๆก็ไปทำมันรู้สึกจะเป็น quest เสริมปะ ไม่รู้สิโอเคเดี๋ยวไว้เจอกัน part หน้าผมก็คงทำงานของเมโลดี้ เมโลดี้ป่ะเออคงทำงานที่ของเมโลดี้ก่อนอะ แมนนี่ป่ะไม่ใช่เมโลดี้ป่ะเจอกัน part หน้าเจอกันกับ see you.